ความโกรธความเกลียดความรักความชังนะ เห็นไหมมันจะมีอิทธิพลต่อพวกเรามากต่อใจพวกเรามาก เห็นไหม เพราะฉะนั้น <coughs> พวกนี้จะนำไปสู่เวทนา เกิดเวทนาเกิดตัณหาเห็นไหม เกิดความคิดหรืออุปาทานเกิดขึ้นเนาะ ปรุงแต่งต่อไปเป็นโน่นเป็นนี่เรียกว่าสมมุติก็ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นจิตใจมันเป็นเรื่องธรรมดามันมีหน้าที่ที่จะคิด จิตใจเนี่ยเนาะมันมีหน้าคิดมีแต่เรื่องคิดเรื่องปรุงเรื่องแต่งอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม เพราะเราไม่มีสติ สติไม่มีกำลังที่จะไปตามรู้ตามดูตามเห็นหรือรู้เท่าทันมัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นหลักการก็คือการฝึกสติเจริญสติ ให้กำลังของสติมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ไม่ต้องไปทำลายพวกนี้นะแค่ฝึกสติให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพิ่มจนเหนือตัวนี้ เห็นไหม พอมีกำลังเหนือพวกนี้แล้วพวกนี้ก็จะหมดอิทธิพลไปนั่นเอง ไม่ใช่ว่าเราพวกไปละไปทำลายพวกนี้ไม่ใช่ เนาะ นี่เรียกว่าวิปัสสนา แค่ฝึกสติ นะเห็นไหม ฝึกสติให้มันเกินจิตความรู้สึกนึกคิดเนี่ย อุปมา เหมือนเราหิวข้าว เราหิวข้าว เราก็ตั้งหน้าตั้งตากินข้าว เมื่อเรากินอิ่มแล้วความหิวนั้นก็หายไปเองเราไม่ได้ละ อันนี้ก็เหมือนกัน ความคิดความ ปรุงความแต่งเนี่ยเราไม่ได้ไปห้ามมันเพียงแต่เราฝึกสติเจริญสติ นะ ให้มีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะเพิ่มพละกำลังให้สติหรือเจริญสตินั่นแหละเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นมหาสติหรือเรียกว่า สติมีกำลัง ทะลุขึ้นไปเกินพวกนี้ สติตัวนี้ก็จะกลายเป็นพุทธะที่รู้พวกนี้ทั้งหมดเลย เห็นไหม ทีนี้เราก็จะเห็นความเป็นมายา เห็นความจริงนะ ของการเกิดอยู่ขณะทุกขณะนั่นเองเนาะ โอ้ท่านเลยเห็นความเป็นอนิจจังของนามของรูปที่มันเป็นอยู่เนาะ เห็นไหม เพราะฉะนั้น โวหารคำพูดหลวงตาถึงว่าดับทุกข์ไม่ได้นอกจากสติปัญญา เห็นไหม มีสติก็มีปัญญาเพราะฉะนั้นหลักใหญ่คือการฝึกสติเนาะ เมื่อมีสติก็จะมีปัญญาเป็นเงาตามตัวไปเนาะ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่แค่เจริญสติฝึกสติเนาะ สติกัสมิงชากโลสติเตสังนิวารนังเห็นไหมสติจะไปกั้นกระแสพวกนี้จะเป็นผู้ตื่น อะไรมากระทบก็จะเห็นหมดเห็นไหมถ้ามันมีกำลังแล้ว มันก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรเป็นของเราเลยเห็นไหม เพียงแต่รู้มีแต่รู้กูไม่มีมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะ <coughs> เพราะฉะนั้นการฝึกสติการเจริญสติเรียกว่า ทำการฝึกวิปัสสนานั่นเอง ฝึกกรรมฐานสติปัฏฐานสี่สติสัมโพชฌงค์เห็นไหมสติถ้ามีกำลังก็เรียกว่าสติสัมโพชฌงค์ สติที่รู้เท่าทันเรียกว่าสติปัฏฐานสี่รู้ทันเวทนารู้ทันกายรู้ทันจิตรู้ทันธรรม เรียกว่า เห็นไหม กายในกายจิตในจิตเวทนาในเสวธรรมในธรรมเห็นไหมจิตเห็นไหม กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเรียกว่าอันนี้ขั้นเรียกว่ารู้เท่าทัน ถ้ารู้พร้อมเนี่ยคือ สติจะกลายเป็นสติสัมโพชฌงค์ เป็นองคุณของการตรัสรู้นั่นเองเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์เรียกว่ารู้พร้อมทีเนี้ยเหนือเป็นมหาสตินั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นหลักการใหญ่ก็คือการฝึกสติมีสติ ให้สติ มีกำลังรู้พร้อมนะสัมปชัญญะ รู้สึกตัวทั่วพร้อมนั่นเองเนาะ <coughs> นะ